รัฐบาลนะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค
สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
7 เร่งสนองนโยบายรัฐบาลสั่งลุยกวาดล้างขบวนการค้าบุหรี่ไฟฟ้ารวบของกลาง
ที่ได้ท่านนายกรัฐมนตรีได้
70,000 ชิ้น พลตำรวจโทนายวัฒน์ พเดิมชิตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 เปิดเผยว่าได้รับรายงานจากพันตำรวจเอกภูพลทัพเจริญ ผู้กำกับการสภ.
ชาการนะครับให้มีการ
ดำเนินสะดวกซึ่งได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา
ระดมกวาดล้าง
ที่ให้สืบสวนและจับกลุ่มผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้า
นะครับจับกุม ถุงบุหรี่ไฟฟ้านะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่ อาคารพาณิชย์ด้านหลังนะครับ ที่สื่อมวลชนเข้าไปพร้อมกับผมเมื่อสักครู่เนี่ย
โดยการสืบสวนทราบว่าพื้นที่ห้องเช่าในตำบลดอนกรวยอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี
นะครับ เราได้พบ นะครับ ลังกระดาษเนี่ยนะครับในจำนวนทั้งหมด
มีการลักลอบนำบุหรี่ไฟฟ้าและน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้ามาเก็บซุกซ่อนไว้
350 ลัง ในอาคาร
จนเมื่อได้รวบรวมพยานหลักฐานเพียงพอ จึงรายงานต่อผู้บังคับบัญชาและขอหมายค้นเพื่อเข้าดำเนินการตรวจค้น โดยปฏิบัติการครั้งนี้พบบุหรี่ไฟฟ้า 350 ลังจำนวนประมาณ 70,000 ชิ้น น้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าจำนวน 2 แกลลอน
ได้เลยเนี่ย จำนวน
แต่จากรายงานการสืบสวนจับกุมระบุว่าการดำเนินการตรวจค้นครั้งนี้พบเพียงบุหรี่ไฟฟ้าและน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้า
150ลังเท่ากับ 100 ชิ้น นะครับ 350 ลัง
แต่ไม่พบผู้ที่เป็นเจ้าของครอบครองขณะตรวจค้น
นะครับ ถ้าคิดเป็นราคาขายเนี่ย ที่ประมาณ 20 ล้าน
เจ้าหน้าที่จึงทำได้เพียงตรวจยึดของกลางทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวน ขณะเดียวกันในรายงานการสอบสวนระบุว่า มูลค่าของบุหรี่ไฟฟ้าที่ถูกจับกุมได้ในครั้งนี้ สูงถึง 20 ล้านบาท